ช็อตนี้ร้อนระอุไปเลย ญาญ่า อุรัสยาเช็คอินบ้านพัทยาสุดหรูนอนอาบแดดออนเดอะบีชในชุดบิกินี่สีขาวแต่ละช็อตทำหวั่นไหวเลยทีเดียว นางเอกสุดฮอตและว่าที่เจ้าสาวคนสวยญาญ่า อุรัสยาหลังทำงานต่อเนื่องหลายวันมาอย่างหนักหน่วงเมื่อได้วันหยุดเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอ จึงขอใช้วันว่างสุดชิลด้วยการเดินทางไปพักผ่อนยังบ้านหรูริมทะเลพัทยากับครอบครัว และบอกเลยว่าการเช็คอินพัทยาครั้งนี้ของญาญ่าทำหัวใจของแฟนคลับหวั่นไหวไปแบบรัวๆเลยทีเดียวเรียกว่าทำอุณหภูมิละแวกนั้นร้อนระอุไปหลายองศาเหมือนกัน เพราะญาญ่ามากับชุดบิกินี่สีขาวนอนอาบแดดออนเดอะบีชแบบส่วนตัวหน้าบ้านพักตากอากาศสุดหรูของตนเองเป็นช็อตที่สวยมากๆ งานนี้ไม่รู้ว่าพี่ณเดชน์ว่าที่เจ้าบ่าวจะแอบหวงหรือเปล่านะจ๊ะเอ๊ะหรือจะเป็นคนกดชัตเตอร์ด้วยตัวเองเป็นการกดไฟเขียนให้แฟนสาวลงไอจีแล้วนั่นเอง